ช้าก่อนครับวัยรุ่นวันนี้ผม เอ ดี เอ ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงเนี่ยมากกว่า หนึ่งแสน คนนะครับ คลิกเลยที่ลิงก์ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม อาร์ วี วันนี้นะครับผมใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ ส่วนลดจัดเต็มแน่นอนนะ ได้รับแต้ม Clever Coin ทุกๆยอดเงิน หนึ่งร้อย บาทด้วยนะครับ ที่สำคัญนำ Code ของผม แปด อี แปด แปด ไปใส่ตอนชำระเงินเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับ เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดก็ต้อง Clever Pay เท่านั้นนะครับผม
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนมิตรรักชาว อาร์ วี ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเอเดียเดอีกแล้วนะจ๊ะ จัดไปครับผมสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่าซิลนั่นเองนะครับผมแต่ก็เป็นอีกฮีโร่หนึ่งนะครับที่เราไม่ได้เล่นกันค่อนข้างนานแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตอนนี้นะเราจะพลิ้วไหวดังสายน้ำเหมือนเมื่อก่อนนี้หรือเปล่านะครับผมโอเค ก็สำหรับวันนี้ก็จะมาเล่นเป็นเซตไอเทมแบบว่า อ่ากึ่ง damage กึ่งแบบว่าเข้าไปนัว fight ได้นะครับก็คือมีเลือดมี damage นะทุกคนโอเค เข้าใจตรงกันเนาะไอ้น้องไอ้หนูตอนนี้เราก็จะขึ้น Boomstick ด้วยนะครับก็จะให้มี damage แล้วก็ อ่า มีเลือดนะครับเออ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าไอเทมผมจะเป็นหน้าตาประมาณไหนนะครับผมโอเคก็ฟังไปก่อนไม่มีอะไรมากครับ เล่นซิลนี่ก็ค่อนข้างจะ จริงๆเป็นตัวละครที่ดีมากนะครับสำหรับซิลนะ คือมันหยิบมาเจอ assassin ได้แทบทุกตัวนะครับ เพราะว่าซิลมันมี ulti ที่แบบสามารถหลบได้เว้ยเอาเน็ตกู เอาเน็ตโอ้ เฮ้ยสวยยกมาอย่างนี้ก็ปาซิลไปแตกไปหนึ่ง มาเดนี่ไงเห็นปะ มาเด กูถอยก่อนเอ้ยโยกกูโยก <laughs> เฮ้ยเพื่อนโอเคถอยก่อนเลย เห็นไหมครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเล่นซิลนะเออคือมันมาเจอ assassin ได้นะครับ มาดิเฮ้ยไอโป้ใจเย็นดิวะโอ้โหไอโป้กูเอาจัดนะครับผม จังหวะนี้เราจะไปซ้อนทันหรือเปล่าโอเค รอผมด้วยดิโอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรา ตี buff เราดีกว่านะครับผม โอเคจริงๆตอนนี้ผมเอาพลังแฝงมาผิดนะครับเพื่อนๆจะเล่นส่วนตัวผมนะผมจะเล่นเป็น Devil Awakening นะครับ ซึ่งพลังแฝง Devil Awakening เนี่ยมันช่วยทำให้เราเนี่ย save ตัวเองนะทุกคนเอาไว้ อ่าคลิปหน้าของซิลแล้วกันนะครับผมจะเล่นสาย Devil Awakening ให้ดูนะเออแต่ว่าตอนนี้เราก็จะมาเล่นเป็นสายโล่ก่อนนะครับโล่ก็คือแบบได้เวทแวมไพร์ดูดเลือดไหลได้อะไรอย่างงี้นะครับโอเค จัดไปฮะเราก็ตีมังกรไปก่อนแล้วค่อยไปนัวนะครับผม เอาหน้าที่หลักของเราก่อนนะครับเล่นให้รวยนะเล่นซิลถ้ารวยก็คือแบกเลยนะครับสำหรับซิลนะ มันค่อนข้างพิ้วอยู่แล้วนะครับสรรพคุณของมันก็คือค่อนข้างจะเก่งเลย นะครับผมก็อย่างที่บอกไปต้นเกมนะครับว่า ตัวมัน คือมันเจอ assassin ได้ แทบทุกตัวนะครับผมเออ เจอลงเจอลิงอะไรเงี้ยก็คือ chill นะครับแบบเรากด ulti รัวๆอย่างเงี้ยลิงทุบเราเรา ulti เกาะหัวเลยอะไรเงี้ยนะครับเออมันก็จะ ค่อนข้างจะเล่นแก้ได้ง่ายอยู่นะครับเออแต่ว่าหลักๆก็ต้องปา stack ให้โดนนะเก็บให้ได้มาดิ รอรอนาคอสอ่ะมาดิ ปา skill ไปโอเค มาเดี๋ยววะค่อยนะครับ รอมันหนีก่อนโอเค เดี๋ยวเราพุ่งตามนะครับเล่นได้อยู่ มาดิเอาโห สวยกูสวยอย่างงี้กูสวย ก็มาเดี๋ยววะไอ้เหี้ยอื้อหือ โอเค ชิ้นต่อไปเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นลูกอมนะครับก็ คือลูกอมดูดเลือดนั่นแหละอมยิ้มนะครับเออ สำหรับตอนนี้ผมเล่นเป็นสายรองเท้าเจาะเวทนะครับซึ่งรองเท้าเจาะเวทเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องไปรีบขึ้น Spooky Mask นะครับผมก็คือเรื่องของหน้ากากเจาะเกราะนะเราก็ขึ้นรองเท้าเจาะเวทแล้วก็ขึ้นดูดเลือดได้เลยนะครับ มา โดดย่ำไปหนึ่งที โดดเอาโจ๊กเอาโอ้โหแม่งดึงโดนเพื่อนเราไอ้เหี้ย โอเคแก๊กน่าจะไม่รอดจังหวะนี้ ตายโอเคกูไม่ได้ฆ่าด้วยเหี้ย ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับสำหรับซิลนะ ได้นะได้ได้นะวันกัดเข้าด้วยนะครับเอาเอานาคอละกัน หมดแล้วล่ะน้องเฮ้ย เห็นไหม ซิกแซก โอ้โหปา skill ไม่โดนโอเคจบถอยนะครับ นี่ครับ กฎเหล็กของการเล่นซิลเลยคือถ้าจะพิวถ้าจะเก่งคือทุกคนต้องเก็บ stack ให้ได้ไหม ถ้าคุณเก็บ stack ไม่ได้ก็คือแบบแม่งก็จบอะนะครับ เออเพราะฉะนั้นอ่ะเวลาคุณพลาดอย่างเงี้ย ที่ผมบอกว่าควรเอาพลังแฝง Devil Awakening มาเพราะว่า จังหวะเราพลาดเนี่ยเราสามารถกด ulti ใช่ป่ะและ skill เราก็สามารถรี cooldown ได้นะครับ จากแบบว่าจาก cooldown สิบวิเหลือสักอ่ะแปดวิอย่างเงี้ยมันก็จะเร็วขึ้นถูกป่ะล่ะเออมันก็จะดีกว่านะครับเออก็ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวเอาไว้เล่นให้ดูอ่ะเออตอนนี้เราก็เล่นตามตามที่เราเอามาไปก่อนนะครับคือผมไม่ได้จัดเซตไว้นะครับเล่น มายังไงก็อย่างนั้นนะครับลืมกดนะโอเค เดี๋ยวเอา buff ฟ้าก่อนละกันนะฮะทีมจะเล่นหรือเปล่าเนี่ย ต้องมาช่วยริโป้มันเคลียร์ wave ก่อนนะครับ จังหวะนี้ โอเค ต่อไปผมจะ อ่าขึ้นทางด้านของ Boomstick นะครับ โอเคเราก็ฟาร์มไปก่อนเลยนะไม่ต้องรีบนะครับ อย่าไปรีบมากนะ ไอ้น้องไอ้หนูตอนนี้ตังเราก็สี่พันกว่าให้ผมขึ้น Spooky Mask มาก่อนดีกว่า จังหวะนี้จริงๆอ่ะอย่างที่ผมบอกอ่ะเราไม่จำเป็นต้องรีบขึ้น Spooky Mask ก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ผมว่าผมจะออก Soaring Aura นะครับก็คือไอ้ไม้กางเขนนะ เออ ก็จะได้เลือดด้วยนะครับเลือดแล้วก็เจาะเกาะเวทอะไรพวกนี้นะมันก็ทำให้เราอึดนะครับเข้าไป fight ได้ดีขึ้นนะครับโอเค ก็ไม่รู้นะครับว่าใครจะถนัดยังไงนะครับผมอันนี้ผมก็เล่นแบบมั่วซั่วตัวเหลงอ่ะดีก็ว่าดีนะครับ ก็ดูในคลิปมันเอานะ <laughs> พาคนดูมั่วซะแล้วกู โอเค อันแน่โดดแน่ ก็โดดอีกทีนึงเขาเรียกว่าโดดมาหลอก โดดมาหลอกแล้วหยอกเล่น กระตุกพอดีนะครับจังหวะเมื่อกี้โอเค โหซิลแม่งก็ตีบ้านช้าเหมือนกันนะเนี่ยเมื่อกี้ เกือบไปแล้วนะครับทุกคนกูเกือบแตกเหมือนกันนะ มาเด้ เฮ้ยโอ้โหปิงโอ้โอเคครับเสียฟิกไปนะครับจังหวะนี้ สวย โอ้หมา เสียงหมาโคตรดังเลยน้องหนู โอเคฮะ จังหวะนี้คือผมไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยช่วงนี้นะครับ ซิลนี่ไม่ค่อยได้เล่นเอ้ย ตายโอ้โหไม่ตายโอ้เน็ตแม่งเป็นไรวะช่วงนี้เน็ตแม่งกระตุกจัดนะครับชิบหายแล้วกู โอ้โหฟิกดูดิเจริญ มาดิ โอ้ผิดคาดโอ้โห ulti ไม่โดน กูแตกนะทุกคนโอเคเพื่อน ได้ไหมโอเคถอยก็ได้นะครับจังหวะนี้โอ้โหเมื่อกี้ ulti ไม่ติดนะครับถ้า ulti ติดผมไม่ตายหรอกนะโดดหนีได้ด้วยนะครับเมื่อกี้ จัดไปนะ รอรอมาเลยโอ้โห ไม่กล้าโดดมาตอนแรกนะ กลัวพลาดนะครับ คือมันเป็นแก๊กอะแก๊ก ไอตัวที่แบบว่าซิลไม่ชอบก็คือตัวที่แม่งแบบ stun ยัดหน้าได้นะครับทุกคนเอออย่างแบบอ่า ไอเนี่ยนาตาย่าอย่างเงี้ยนะครับเออวีล่าคิกซี่อะไรเงี้ยแบบมันยัดหน้าเราได้แบบจังหวะเราโดดไปมัน stun เราสวนเราอดพิ้วเลยนะ <laughs> บอกเลยนะเพราะฉะนั้นเล่นจังหวะสองนี่น่าจะคุ้มสุดนะครับ ค่อยๆเล่นไปนะครับเพื่อนๆเราจะเล่นแบบทีมเวิร์กนะฮะเพื่อนเล่นเราก็ค่อยเล่นนะครับเรารอล้วงอ่า Soaring Aura เรามาแล้วนะครับผม Boomstick เราก็มีด้วยนะไอ้น้องไอ้หนูบอกเลยว่ากึ่ง damage นี่ปาไป โดดย่ำ โอ้โหเอาได้ มาเลยจกตาย โอ้โหไม่น่าโดดเข้าไปเลยเมื่อกี้น่าจะย่ำไอ้ตัวที่ยืนยืนอยู่ตรงนั้นนะครับเพราะยังไงโจก็น่าจะโดน skill นะแต่ไม่เป็นไรนะครับ สกอร์มาสี่สองเจ็ดนะทุกคน โอเคชิ้นสุดท้ายอาจจะขึ้นน้ำแข็งหรือไม่ก็มงกุฎนะ ใครมีแบบว่าเซต item ซิลแนะนำแบบว่าอยากให้ผมลองเล่นก็สามารถแบบ แนะนำมันได้นะครับผมเออผมก็อยากลองเล่นเหมือนกันหลายๆสายนะจริงๆจะเล่นสายอาโกนี่ด้วยนะครับ สายอาโกนี่เนี่ยเป็นสายที่ผมมองว่าถ้าเราเจอตัวแบบหนาๆหน่อยเราก็เล่นได้นะครับเพราะว่า เฮ้ยเฮียเมื่อกี้โซ่อนาคตนี่หว่า ขึ้นมาแล้วครับน้องโอเคยีหน้าตายไป ไปไหนโจ๊ก โจ๊กหมู ไม่รอด โจ๊กหมูเหรอ ฮะอยากจะโจ๊กหมูไหมล่ะฮะ อย่าผวนนะครับผมโจ๊กหมูอ่ะไอ้น้องไอ้หนูโอเคเราก็ทำ wave ไปนะครับไม่ได้ไม่ได้โชว์เลยนะครับไม่ได้เล่นซิลนานด้วยแหละนะครับคือกะ damage กะจังหวะอะไรไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนคือยังพอไหลได้นะไม่ได้เก่งหรอกแต่ว่าก็เล่นได้นะครับพอจะพอจับทางได้อยู่นะเดี๋ยวนี้ค่อนข้างจะเล่นยากนิดนึง เออคือตัวละครแต่ละตัวแม่งเก่งอ่ะ กูโดนดูดไรเหี้ย เฮ้ยเนี่ย เฮ้ย ตาย มาเลย มาเลยครับ กูไหลกูไหลโชว์ แล้วกูไหลโชว์ โอ้โหมึงจะลำกูไปถึงไหนแล้วเพื่อน โหแล้วเมื่อกี้ยีน่าไม่ลำแล้วผมซื้อแข็งกดแข็งทันนะผมส่วนยีน่าแตกนะครับบอกเลยจังหวะนี้รองเท้าตาซีซีต้องเข้านะครับไม่งั้นกูโดนลำยับยันบ่อนะครับทุกคนโอเค เฮ้ยโอ้โหไฟนี้ ไม่มีพี่ไม่ได้นะครับน้องหนู มาเลยนะคอสตายโอเค <laughs> โคตรผิวโดดเป็นลิง หรือเป็นจิงโจ้ เอ้กูก็พูดไปเรื่อยจัดนะครับ อยากเป็น main ซิลมากเลยนะทุกคน ผมว่าถ้าผมเป็น main ซิลนะบอกเลยโอ้โหคนดูเป็นล้านเฮีย แต่ผมแบบว่าเบื่อไงเป็นคนเบื่อง่ายอ่ะเออเล่นเล่นตัวเดิมๆไม่ค่อยจะได้นะครับ คนอื่นอาจจะแบบว่าเอ้ยขยันเก็บเม็ดขยันเป็น main นะแต่ผมไม่ชอบอ่ะผมแบบว่า พอเบื่อแล้วมันแบบไม่มันเล่นไม่ออกนะครับอ้าวโหตีไม่ทันนะทุกคน เฮ้ย ค่อยๆเล่นนะครับอ่าอ่าแน่ๆไม่ได้แดกกูหรอกครับผม <laughs> เล่นซิลเนี่ยผมผมเคยพูดไปแล้วตั้งแต่แรกๆนะครับว่า ส่วนตัวมองว่าเรื่องของการเก็บ stack เนี่ยสำคัญถูกไหมทุกคนมองว่าสำคัญหมดนะครับแต่ว่า สิ่งสำคัญเลยคือ creep เว้ย creep lane เนี่ยแหละสำคัญมากนะครับ creep lane มันมันให้ feel เหมือนศัตรูยืนรวมกันแบบสี่ตัวห้าตัวนะครับเราโดดตัวนั้นนะครับแล้วกลับมาโดดใส่ตัวที่มี stack อยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยเราโดดไปโดดมาโดดไปโดดมานะครับมันทำให้เราแบบว่าพิ้วนะครับสำหรับ creep นะ เวลาเราจะ fight อ่ะผมแนะนำว่าเราไม่จำเป็นต้องไปเคลียร์ creep lane นั้นให้มันหมดนะครับถ้าเราจะ fight ณตรงนั้นอ่ะเออ creep เนี่ยสำคัญมันทำให้เราพิ้วนะครับเออมันจะมีช็อตหลายๆช็อตอะที่ผมเคยทำไว้โอเคนะคอแตก โคตรแรงอีชานะครับไอตัว bug เนี่ยแต่ผมว่าตัวมัน bug นะอีชาเออกูเปลี่ยนเรื่องเร็วเนาะไอ้เหี้ยเฮ้ย ก็นั่นแหละ ไออีชาตัวมัน bug นะแต่ผมว่ามัน ท้ายเกมมันไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ เฮ้ยเล่นได้สวยมาเด กูโชว์แล้วกูโชว์แล้วจังหวะนี้ มาเด แล้วกูยังโชว์อยู่อันนี้นี่ flicker โยกเหรอ flicker โยก flicker โยกอืมมาเดตายคู่ ตายคู่ครับผม ตายคู่ครับผมโอเค triple kill ไปเก็บมาสามตัวนะครับโอเค ก็จบเกมไว้เป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับ Zill นะ ก็อาจจะไม่ได้พิวมากนะครับสำหรับตานี้ก็มาเล่นกันให้ชมเฉยๆนะให้หายคิดถึงนะครับสำหรับ Zill นะไม่ได้เล่นกันค่อนข้างนานละนะครับตอนนี้ก็อยู่ใน rank สามสิบห้า ดาวนะทุกคนนะเออ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยถ้าผมเล่น Zill ผมจะเล่นเป็นพลังแฝง Devil Awakening นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูข้อแตกต่างของ Zill นะครับว่าเวลาได้พลังแฝง Awakening มาเนี่ยเออพูดไม่ถูกกับลิ้นพันนะครับว่ามันจะมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบยังไงนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะเพราะว่าที่ผมบอกเนี่ยเวลาเราพลาดเนี่ยเวลาเรากด skill Devil Awakening มันจะติดใช่ป่ะเวลากด ulti เออแล้วมันจะรี skill สองซึ่งเป็น skill ทำมาหากิน skill หนึ่ง skill สองเนี่ยถ้าคุณเก็บ stack ได้เรื่อยๆคุณก็จะโหดมากนะครับโอเคไปก่อนละไอ้น้อง